สวัสดีครับ ผมดิวธีรภาพนะครับ ปัจจุบันผมเป็น HR แล้วก็ Business Consultant แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งของ Promptable AI Agent Application ฮะ อีกอันนึงก็คือ เป็นผู้ก่อตั้งครับ บริษัทจัดหางาน VMCOP ที่ช่วยหางานให้กับผู้คนนะฮะ ในส่วนของประสบการณ์การทำงานเนี่ยผมทำงานมาประมาณ 20 กว่าปีนะฮะ ในส่วนของทั้งงาน HR แล้วก็งานบริหารจัดการโรงงานด้วย ก็มีโอกาสได้ทำงานกับผู้คนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีโอกาสได้บริหารทีมงานด้วย ในส่วนของการศึกษาครับ ผมจบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโททางด้านปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์ฮะ ก็อาจจะแปลกนิดนึงตรงที่ว่าเรียนทางสายนั้นมา แต่มาทำงานทางด้าน HR แต่เป็นเพราะว่าผมชอบทำงานกับคนจริงๆฮะ ในซีรีส์นี้ที่มีชื่อว่า Super Leader in the Digital Transformation ครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ จะมาพูดกันถึงเรื่อง Influential Communication and Collaboration ที่พูดถึงเรื่องของการสื่อสารอย่างทรงพลัง ดึงศักยภาพของทีมออกมาได้จริง เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนล้วนๆเลยฮะ เรื่องที่ต้องสื่อสารกับทีมยังไงให้คนเนี่ยอยากทำงานร่วมกันได้ แล้วทำให้การดึงศักยภาพของคนในทีมเราเนี่ยเอาออกมาใช้ได้ประโยชน์จริงๆ ใช้ได้ประโยชน์เนี่ยในที่นี้หมายถึงประโยชน์ของเขาและก็ประโยชน์ขององค์กรด้วย เรียนคอร์สนี้แล้วจะได้อะไร สิ่งที่ผมนำมาให้ทุกท่านคือเรื่องของหลักการสื่อสารครับ สื่อสารอย่างไรที่ทำให้ทีมเนี่ยพร้อมที่จะทำงานไปพร้อมกันกับเรา มีการฟังครับ การสื่อสารไม่ใช่การพูดแต่เพียงอย่างเดียว มีเรื่องของการฟังเชิงรุก active listening มีเรื่องของการใช้เทคนิคการเล่าเรื่องต่างๆ มีการให้ feedback เชิงสร้างสรรค์ มีการให้ feed forward ด้วยฮะไปข้างหน้า แล้วเราจะมาร่วมมือร่วมใจตัดสินใจเนี่ยอย่างไรเพื่อทำให้ทีมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเรียนคอร์สนี้ท่านจะได้สิ่งเหล่านี้กลับไปฮะ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้าง ผมว่าเอาจริงๆเนี่ย เหมาะกับหลายๆคนหลายๆหน้าที่หลายๆระดับตำแหน่งงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะหัวหน้าทีม ผู้จัดการ หัวหน้าโครงการ อะไรที่คุณต้องทำงานเป็นทีมเนี่ย เรียนสิ่งนี้ไปได้ใช้ประโยชน์แน่ๆฮะ ถ้าคุณเป็น HR ทำงานเกี่ยวกับผู้คนทำ L&D ทำ People Management ก็จะได้ประโยชน์ครับ หรือแม้แต่กระทั่งคนทั่วๆไปที่คุณอยากจะเสริมศักยภาพทางด้านนี้ฮะเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการทำงานเป็นทีม เรื่องของการโน้มน้าวใจผู้อื่น คอร์สนี้ก็จะเหมาะกับคุณเช่นเดียวกันฮะ สิ่งที่ควรจะมีก่อนเริ่มเรียนมีอะไรบ้าง ผมว่าหลักๆเลยครับ ความเข้าใจในการสื่อสาร เอาจริงๆก็คือการสื่อสารระดับเบื้องต้นแหละครับ เราทุกวันนี้เนี่ยใช้การสื่อสารในการทำงานอยู่แล้ว เพียงแค่มีความเข้าใจพื้นฐาน ท่านจะสามารถประยุกต์เอาเรื่องนี้ไปใช้ได้ครับ ท่านอาจจะต้องมีประสบการณ์การทำงานเป็นทีมอยู่บ้าง แต่ถามว่าทุกวันนี้มีใครไหมครับที่ไม่ได้ทำงานเป็นทีมน้อยครับ เรื่องพวกนี้ท่านมีอยู่แล้วฮะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ท่านน่าจะมีความอยากเรียนรู้เรื่องสิ่งใหม่ ๆ เรื่องการพัฒนาตัวเองและเอาไปใช้ในการทำงานได้จริง เอาจริง ๆ แล้วพื้นฐานที่ควรมีเป็นเรื่องที่ simple มาก ๆ เลยครับ รู้จักการสื่อสาร รู้จักการทำงานเป็นทีม และก็อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วฮะสำหรับ EP 4 นี้ครับ ในคอร์สนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง มาฉายภาพใหญ่ ๆ ให้เห็นก่อนนะครับ ใน chapter ที่1เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องความเข้าใจในบทบาทของผู้นำทีมต่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ chapter ที่ 2 เราพูดถึงการฟังเชิงรุกเพื่อสร้างความเข้าใจและก็ความร่วมมือในทีมฮะ chapter ที่ 3 เราจะพูดถึงเรื่องของการสื่อสารด้วยเรื่องราว เพื่อโน้มน้าวทีมงาน Storytelling นั่นเองนะฮะ chapter ที่ 4 เราจะพูดถึงเรื่องของการให้ feedback ครับ มีทั้ง feedback เชิงบวก และก็มีทั้ง feed forward ด้วย chapter ที่ 5 เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี่ยทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ แล้วเสริมสร้างเรื่องของการตัดสินใจด้วยฮะ แล้วก็ chapter ที่ 6 เอาไปใช้จริงก็คือเราจะมาทบทวนกัน แล้วก็สร้างแผนปฏิบัติการเพื่อนำไปใช้งานจริง ๆ แล้วฮะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนใน chapter ถัดไปนะฮะ คือ chapter ที่ 1 พูดถึงเรื่องของความเข้าใจในบทบาทของผู้นำทีมต่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพครับ